เอาล่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทดสอบสังคม Free Fire EP ที่ 31 นะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้พี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวสายเติมไปทดสอบสังคมจีบสาวในย่านคนชิลเช่นเคยก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับก็มีน้องๆขอมาเยอะเลยอยากให้พี่ท็อปนะครับแต่งตัวสายเติมตึงๆไปจีบสาวนะครับพี่ท็อปก็จัดให้เฉลยนะครับสำหรับชุดนี้บอกเลยว่าเป็นแสนเพชรนะครับทุกคนสำหรับชุดนี้ที่ใส่อยู่นะครับแค่ชุดนี้นะชุดเดียวเลยนะครับหลักแสนเพชรเลยนะครับผมก็ใส่ไปจีบสาวกันตึงๆเลยนะครับโอเคและก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ท็อปนะครับก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะเป็นคียัดรูหวยนะครับผมก็ห้ามผวนกันนะครับชื่อพี่ท็อปนะครับไม่ได้มีไว้ให้ผวนนะครับผมแม่ไอ้น้องแบบบางคนนี่ก็แบบผวนกันเอ้าแล้วแบบเม้นลงคอมเมนต์โอ้โหเหลือจะเชื่อไม่ไหวเลยผมอ่านตลอดนะคอมเมนต์เนี่ยและก็ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ rank Master เช่นเคยนะแต้มก็ 6,700 เหมือนเดิมนะยังไม่ได้ดันนะครับและก็ครับสำหรับเซตการแต่งตัวในคลิปนี้ก็มีตามนี้นะเป็นหมวก Step Up ขั้นสูงหมวก F นั่นแหละนะครับแบบใหม่เนาะและก็หน้ากากไฟและก็จะเป็นนี่เลยสักลาวาและก็จะเป็นกางเกงอสูรเมคาอัคคีครับผมและก็เท้าเปล่านะครับทุกคนและก็ครับผมสำหรับท่าทางในคลิปนี้ก็เอาไปตามนี้เลยนะฮะก็เป็นท่าปักธง ท่าให้หัวใจครับ และก็ท่า MP40 ครับ ท่าให้ดอกไม้ไว้จีบสาวครับผมและก็นี่สกาและก็ครับผมนี่นะฮะกอซ่าไม่ใช่กอซ่าดิ XM8 นะฮะหลอนนะขออภัยแล้วก็นี่พระเฟ้านี่ครับผมกอซ่าของแท้นะฮะแล้วก็ท่าหมัดเวล5และก็นี่นะครับผม UMP และก็ครับ MP40 เวล8นะครับแล้วก็ปิดท้ายหล่อๆด้วยลูกซองมังกรเฮ้ยไม่ใช่มังกรสิซองแมงป่องนะครับผมก็เอาไปตามนี้นะครับทุกคนสำหรับท่าทางในคลิปนี้โอเคงั้นนะครับเดี๋ยวเรานะไปทดสอบสังคมจีบสาวกันเลยดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้พี่ท็อปนะครับจะจีบสาวติดหรือเปล่านะเพราะว่าคลิปนี้นะพี่ท็อปจะไม่เล่น 1-1 ไม่ว่าใครจะท้า 1-1 ก็จะไม่เล่นนะครับทุกคนบอกเลยคลิปนี้ก็จะจีบสาวกันทั้งคลิปเลยนะครับผมโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปทดสอบสังคมจีบสาวในย่านคนชิลกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผม let's go เอาล่ะตอนนี้ก็มาอยู่ในย่านคนชิลแล้วนะครับทุกคนห้องนี้ก็สาวเยอะมากนะครับผมคนก็เยอะนะฮะแล้วก็มีแต่คนแอคนะครับเฮ้ยตรงนี้มีสาวยืนแอคไว้เฮ้ยคนนี้เลยละกันนะครับผมห้องนี้ยอครับผมเช็คชื่อดูดิ SNW อะไรเนี่ย SNXWW รัวๆนะครับทุกคนเฮ้ยมี IG ว่ะ Sunny Life นะครับผมย่อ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  ให้หัวใจครับนี่ตึงๆหนึ่งดอกครับผมแล้วก็กดหัวใจไปหนึ่งทีนี่เอ้ย สาวงงว่ะสาวงงว่ะสาวงงว่ะเฮ้ยเราแบบกดให้ดอกไม้ไปแฮะหนึ่งดอกเฟี้ยวๆแล้วก็พิมพ์ไปดิเอาผม ทำผัวไหมเอาผมทำผัวไหม <laughs> จัดไปครับหนึ่งดอกตึงๆ ดอกไม้ มึงไม่เอาเหรอ อะไรวะ อะไรวะเฮ้ยถามใหม่ดิเอาผมทำผัวไหมนี่เอาผมทำผัวไหม ให้หัวใจไปแฮะหนึ่งทีเฟี้ยวๆนี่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 จัดไปตึงๆแฮะตึงๆตึงๆไอผู้ชายข้างๆนี่ก็ไว้หู เอามึงเอาหมาดีกว่า โอ้โห เกินไปโอ้โหเอามึงเอาหมาดีกว่าวะซันโอ้โห ปากเนาะปากหูปากนี่พิมพ์ดีๆก็ได้นะคนเราเนี่ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเอามึงเอาหมาดีกว่าว่ะปาโทก็มันจริงยอมรับซะนะเยส แล้วก็พิมพ์ไปดิละผมไม่ เหมาะหรอนี่แล้วผมไม่เหมาะหรอนี่จัดไปฮะตึงๆแล้วผมไม่เหมาะหรอ จัดไปเลยตึงๆฮะ โอ้ไอ้นี่เขาขำกูใหญ่เลยอะไรนะ พิมพ์ไปดิ พอดีอยากเป็นผัวเนี่ยฮะพอดีอยากเป็นผัวแล้ววิมันทำผมอับอายนะผู้หญิงคนเนี้ยเฮ้ยมันทำผมอับอายเลยนะนี่เอาดีเอาดีนะครับนี่เอาดี
Nope.
แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยหน่อยเอ้าอะไรของมึงวะ อ่ะพิมพ์ใหม่ทุกคนพอดีอยากเป็นผัวอ่ะจบไหมจบไหมอ่ะ แอคใช่ไหมอ่ะแอคแอคแอคปักหน้าไปหนึ่งทีครับผม แอคไปแอคไปนี่แอคแอคแอคโชว์หน่อยแอคโชว์สาวหน่อยแบบ โชว์สาวสวิวหน่อยเป็นขี้เรือนไปก่อนเย้อุ้ยปากแจ๋วใช่ป่ะพิมพ์ไปดิปาก แจ๋วจังครับที่รัก ปากแจ๋วจังครับที่รักจัดไป สภาพดูไม่ได้โห โอ้โหไม่อยากคิดสภาพกูแต่งตัวสายฟรีเลยนะนี่ มึงจะด่ากูขนาดไหนนี่ขนาดกูแต่งสายเติมแบบเบิ่มๆเลยนะนี่มึงยังด่ากูเละขนาดนี้โอ้โห เฮ้ยละแบบผมเป็นผัวไม่ได้หรอถามนะฮะ แล้วแบบผมเป็นผัวไม่ได้หรอครับ เป็นผัวไม่ได้หรอครับพอดีอยากเป็นผัวเนาะน้องสาวนี่ให้หัวใจไปครับหนึ่งดอกตึงๆมาทุกคนปักธงโชว์ตึงเป็นหนึ่งทีแล้วกันนะครับผมมาครับ1 2 3
Ay. Nowadays I can't love. Tired of dealing with heartbreaking all the.
เขาพิมพ์มาบอกผมว่าพอดีเป็นได้แค่ขยะนะฮะ แล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งดอกครับผมนี่แล้วก็พิมพ์ต่อครับผม อยาก เป็นผัว ได้ไหม ได้ไหมนี่อยากเป็นผัวได้ไหมอยากเป็นผัวได้ไหม นี่แอคโชว์ไปหนึ่งทีนะฮะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาเนี่ยไม่ได้ก็ไม่เอากูวิ่งดีกว่านะครับผมวิ่งให้ทุกคนวิ่งวิ่งวิ่งไปหาคนอื่นดีไหมคนอื่นไหมคนอื่นไหม คนอื่นไหม เฮ้ยตรงนี้ก็อยู่คนเดียวอ่ะเอ้ยอยู่คนเดียวอ่ะเอ้ยให้หัวใจไปหนึ่งทีนี่ให้หัวใจให้หัวใจ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มึงมาจากไหนเนี่ยมึงมาจากไหนเฮ้ยเดี๋ยววิ่งตามเฮ้ยทุกคนวิ่งตามไอ้เหี้ยวิ่งตามวิ่งตาม ไอ้เหี้ยวิ่งตามเฉยเฮ้ยดูดิวิ่งตามไอ้เหี้ยวิ่งตามเฮ้ยมันวิ่งตามผมดูดิ ไม่รู้อะจีบคนนี้ต่อเลยละกันนะครับทุกคน นี่ให้หัวใจไปหนึ่งที นี่จัดไป เอ๊ะพิมพ์ที่อะไรของมึงตามหาแม่มึงติ ตามหาแม่มึงติจัดไปครับผมเฟี้ยวๆตามหาแม่มึงติ วิ่งตามเลยอ่ะโอ้โหอะไรอ่ะปักธงใส่แล้ววิ่งตามเฉย งงว่ะ งงเฉยเลยอ่ะนี่ปักธงนี่แอคแอคแอคฮะแอคอาร์สมาร์ทด็อกฮะก็ไป search กันเอาเองนะครับทุกคน เอาดิเท่เหรอถามจริงเอาเท่อยู่นะถ้าไม่เท่วิ่งตามทำไมเอาถามดิ ถ้าไม่เท่ วิ่งตามทำไมถ้าไม่เท่วิ่งตามทำไมเอาดิถ้าไม่เท่วิ่งตามทำไมอ่ะสาวนี่ปักปักปักให้ทุกคน เอาดิถ้าไม่เท่วิ่งตามหาพระแสงอะไรหรอครับนี่เฮ้ถ้าไม่เท่วิ่งตามหาพระแสงอะไรหรอครับนี่จัดไป ด่าควายไงเย้ด่าควายว่ะเย้ตามด่าควายว่ะโอ้โห เฮ้ยไม่ใช่ว่าแบบสนใจหรอพี่ไปดิไม่ใช่ว่า สนใจหรอนี่จัดไปตึงๆหูไม่ใช่ว่าสนใจหรอครับเฮ้ยผู้สาว เอาดี เอ้ยแล้วก็ถามดิถาม ต่อครับทุกคน มีแค่นั้นหรอครับเสลออีกมึงอะเสลออีดอก ดอกทองแล้ว ยัง หน้าไม่อายไม่ไหวเลยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว นี่ปัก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 ต่อฮะนี่ถามดิมีเปล่าพิมพ์ถามไปเลยนะครับทุกคนมีไหมมีไหมพิมพ์ดิมีไหมอีดกทอง เงินกูทับพ่องตายโอ้โหมันด่า มีไหม มีเปล่าอีดกทองนะฮะจัดไปนี่ตึงๆเอาดิฮะดกทองมีเปล่าครับนี่มีไหมครับนี่เฮ้ยน้องสาวมีหรือเปล่าครับมีแบบ กับผมหรือเปล่าดอกแม่ <laughs> เฮ้ยน้องสาวไม่มีหรอเฮ้ยสาวไม่มีแบบผมหรอครับเนี่ยปักธงแอคไปเยสมีแค่นั้นหรอครับหูมีน้อยจังอ่ะพิมพ์ดิมีท่าน้อยอ่ะสาวหู กระจอกกระจอกอะ พิมพ์ต่อครับกระจอกอ่ะกระจอกอ่ะพิมพ์ดิกระจอกกระจอกนะฮะกระจอกกระจอกเกินนะฮะนี่กระจอกเกินอีดกนะฮะจัดไปครับทุกคนน้องบอก FC ครับพี่เฮ้ยนี่มัน FC ผมนี่ว่านะฮะทุกคน แล้วก็ปักต่อครับผมนี่ปักไปปักไปเอาดิอ่ะมีไหมสาวนี่อ่ะแอคทาหมัดไปเบิ่ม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 แฮะเบิ่มเบิ่มนี่มีเปล่าครับสาวนี่ มีไหมสาว เยสเอาว่ะแปลงลงแปลงล่างว่ะโอ้โหพิมพ์ดิมีแต่ ของกากนะเธอนี่จัดไปตึงๆครับทุกคนมีแต่ของกากนะเธอไม่ได้เท่โอ้โหอ่ะพิมพ์ใหม่อุ้ยแมปจะปิดแล้วทุกคนหูยังด่าสาวไม่สะใจเลยว่ะอ่ะพิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่มีแต่ของกากนะเธอจัดไปครับผมตึงๆขยะเปียกว่ะเฮ้ยเย็ดอุ้ยปากหมาได้ใจปากหมาได้ใจภาษาคนนี้เฮ้ย ละเอา เป็นผัวไหมจบนะฮะทุกคนโอเคเราเอาเป็นผัวไหมจบ จบจะเอาไหมเอาไม่เอาไม่เอากูไปละ แมปจะปิดแล้วนะครับไปทุกคนผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องดีกว่าห้องนี้สาวก็ด่าผมยับเลยนะครับทุกคนโอ้โหแหมด่ากันจนห้องปิดนะฮะจังหวะนี้โอเคก็เดี๋ยวเรานะครับเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผม let's go ครับทุกคน เอาล่ะตอนนี้ก็มาอยู่ในย่านคนชิลแล้วนะครับและคือมีน้องสาวมามุดผมซะด้วยนะครับผมดูดิหุยเปิดมาก็ได้สาวเลยนะครับทุกคนห้องนี้เฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีครับน้องสาวถามดิชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรพิมพ์ไปเลยนะฮะจัดไปครับผมไหนเราเช็คชื่อน้องเขาดูดิเอ้าดูชื่อไม่ได้ด้วยประเด็นนะฮะเฮ้ยน้องเขาชื่ออะไรอ่ะ ไหนชื่ออะไรอ่ะ วีวีนะครับผมเฮ้ยย่อให้หัวใจไปครับหนึ่งที จัดไปครับแล้วก็กดดอกไม้ไป น้องเขาไม่คุยกับผมว่ะทุกคน น้องเขาไม่คุยอ่ะ เอาดีน้อง ย่อต่อครับผมน้องเขาไม่สนใจอ่ะเอาแล้วมามุดทำไมอ่ะแล้วมามุดผมทำไมเอาชื่อเมย์ค่ะอุ้ยตกใจหมดนะฮะเอ้ยถามอายุก่อนเลยนะครับทุกคนแม่โอ้โหเมื่อกี้ก็เกือบดึงดราม่าซะแล้วนะฮะ ถามไปเลยนะครับอายุเท่าไหร่ครับผมเอ้ยน้องสาวอายุเท่าไหร่หรอครับ แต่ว่าในเกมเขาชื่อวีวีนะ ไปชื่อเมย์ได้ไงวะงงวะ แปลกๆนะฮะทุกคน น้องเขาพิมพ์ช้าว่ะโอ้ยเศร้าเลยเศร้าเลยน้องเขาพิมพ์ช้าว่ะ อายุเท่าไหร่13 FBI open up ฮะ อือหือบอกเลยจังหวะนี้โอ้โห เฮ้ยแล้วก็พิมพ์ไปครับผมเราสัก15แล้วกันนะครับทุกคนFBI open up ก็ช่างมันนะฮะ เรา15นะครับจัดไปทุกคนนี่ตึงๆฮะเอาพิมพ์ผิดภาษาอะไรวะเนี่ยอ่ะส่งไปเลยเรา15แล้วก็ให้ดอกไม้ไป1ดอกครับ แล้วก็ครับถามไปดิเป็นแฟนเราได้เปล่า จัดไปทุกคนเป็นแฟนเราได้เปล่านี่แล้วนายอายุเท่าไหร่เอ้า15อ่ะพิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่15เป็นแฟนเราได้เปล่านี่จัดไปตึงๆ <laughs> ของแท้ว่ะนี่ของแท้ว่ะ แล้วก็ยืนก่อนแล้วก็ให้หัวใจน้องไปหนึ่งทีฮะ แล้วก็เรามุดน้องเขาดิแล้วก็ปักธงแอคไปหล่อๆดิทุกคนนี่จัดไป ป้างเขาให้นี่สาวให้หัวใจว่ะเฮ้ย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 นี่ให้หัวใจไปครับหนึ่งทีถามวันนี้เล่น IG เปล่า เล่น IG ไหมนี่จัดไปตึงๆแฮะเผื่อใครแบบอายุ12 13ไปฟอน้องเขาเนี่ยได้นะได้เลยนะบอกเลยได้เลยนะได้เรื่องนะน้องเมย์นะไม่ใช่น้องวีวีนะครับผมน้องเมย์นะครับทุกคน แล้วก็ให้หัวใจไปฮะหนึ่งที เฟี้ยวๆครับผม น้องเขาไม่ค่อยพิมพ์กับผมว่าทุกคน ขอ IG ได้ไหมเอ้ยไม่ใช่ ID ดิ IG เฮ้ยเอ้ยนั่นไงนั่นไงเฮ้ยเอ้ย ขอบคุณครับนี่ขอบคุณครับนี่ก็ไป search กันเอาเองนะเมื่อกี้เอ้ย add เพื่อนก็น้องเขาก่อนเลยน่ารักนะฮะชอบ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 น่ารักน่ารักนะฮะ หวังว่า FBI คงไม่ open up นะครับผม แหม FBI ก็ระวังไว้นิดนึงนะฮะทุกคนช่วงนี้ก็แบบว่า นั่นแหละฮะวัยมันแบบเด็กมันยั่วก็เลยเลี้ยวตัวไปหน่อยนี่ปักธงอันนั้นแน่นี่สาวให้หัวใจอ่ะเอ้ยเอ้ย น้องเขารับเพื่อนผมยังรับ add ใหม่ add ใหม่นะฮะ และก็ครับผมถามใหม่ IG อะไรนะไป follow น้องเขาได้นะครับทุกคนนี่ IG อะไรนะถามใหม่เลยบอกเลยห้องนี้ยังแจ่มฮะนี่แอคโชว์สาวฮะแอคโชว์สาวแอคหน่อยเด็กมันยั่วเลยเลื่อมตัวไปหน่อยอ่ะธรรมดาอยู่แล้วครับผมแหมบอกอายุ13ทีกูภาวะ PA นภาพา HD นะฮะทุกคนก็ไป search กันเอาเองนะครับผมเดี๋ยวพี่ท็อปก็ไป search ด้วยนะฮะน้องเขาต้องน่ารักแน่นอนนะก็นั่นแหละไอ้พวกที่อายุ18ขึ้นนี่มึงอย่าไปหา search นะกูบอกเลย FBI ตามยันบ้านนะแล้วก็พิมพ์ต่อครับแล้วก็บอกก่อนเลยเราไปก่อนนะ เราไปก่อนนะครับนี่จัดไปเฮ้ยเจอคนน่ารักก็ต้องแบบ เราก็ต้องแบบทำตัวน่ารักกับเขาหน่อยนะครับผม แล้วก็พิมพ์บอกด้วยครับอย่าลืมรับเพื่อนนะ อย่าลืม รับ add นะ จัดไปครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับเดี๋ยวเรานะเปลี่ยนห้องกันดีกว่าห้องนี้ก็ได้สาวมา1คนเนาะก็ไป search กันเอาเองนะน้องเขาอายุ13ก็อยากพาไปหน้าล็อบบี้อยู่หรอกแต่กลัวนะฮะเดี๋ยวดราม่านะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคตอนนี้มาอยู่ในย่านแล้วนะครับทุกคนห้องนี้คนน้อยมากนะครับแต่ก็ยังมีสาวหัวขาวคนนี้อยู่นะลองย่อดูดิ อยู่ปะเฮ้ยอยู่ เฮ้ยให้หัวใจไปหนึ่งทีครับเช็คชื่อก่อนเช็คชื่ออันดับแรกก็ต้องเช็คชื่อก่อนเลยนะครับทุกคนเอาดูชื่อไม่ได้เอาหลอน2009เหรอ2009มันเกิดปีไหนวะเนี่ย TJX ครับเฮ้ยมี IG นั่นไงด้านล่างนะครับปาน XX09 นะครับทุกคนเอ้ยถามดิชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ จัดไปครับผมชื่ออะไรครับหนึ่งดอกฮะ ให้หัวใจไปหนึ่งทีน่าจะชื่อปันหรือเปล่าใช่ไหม ผมไม่มั่นใจนะปานเหรอ TJ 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 แปลว่าอะไรผู้หญิงมี TJ ด้วยเหรอผู้หญิงมีชื่อ TJ ด้วยเหรอครับเนี่ยชื่อแพนอ๋อชื่อแพนอ๋อผมอ่านเป็นปานเฉยโอ้ยขออภัยที่แบบผมโลเทคนะโอ้ย อายุ เท่าไหร่อายุเท่าไหร่ จัดไปครับผมอายุเท่าไหร่แหมพิมพ์แบบเหมือนคนแก่เลยนะครับผมเนี่ยนี่ให้หัวใจไปครับหนึ่งทีแล้วก็ลองมุดลองมุดลองมุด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 อายุเท่าไหร่หรอครับรอน้องสาวเขาพิมพ์มานะ 15เอ้ยเรา16พิมพ์ไปเรา16เรา16นี่จัดไปครับผมตึงๆให้ทุกคนเรา16บอกเลยกูเปลี่ยนอายุทุกคลิปฮะเฮ้ยไม่ใช่ทุกคลิปดิทุกห้องครับผม16นี้ FBI ก็ Open up อยู่นะเฮ้ยถามดิมีแฟนไหมมีแฟนเปล่าเอ้าพิมพ์ภาษาอะไรอยู่วะเนี่ย พิมพ์ใหม่มี แฟนเปล่าจัดไปครับผมส่งไปเลยมีแฟนเปล่ามีแฟนเปล่า จัดไปฮะตึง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 แล้วก็กดหัวใจไปฮะหนึ่งดอก นี่ไหนลองเต้นกับพ่อหนุ่มคนนี้หน่อยดินี่แดนไม่โอ้ย เฮ้ย แบบ พอจะคุยแบบถามนี้พอจะจีบได้เปล่าพอจะ จีบได้เปล่านี่จัดไปพอจะจีบได้เปล่า <laughs>
Wow.
แหม่สเต็ปจีบสาวคนนี้อ่อนดอยกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยนะเมื่อก่อนนี่แหม่ โอ้โหลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดสมัยนี้แบบมีติดของติดขัดนะเฮทุกคนอุ้ยด้านหลังมันทำอะไรกันวะน่ะมันบีบงบีบอยอะไรกันขบวนพาเหรดอะไรไม่รู้นะปักธงใส่ตีนสาวไปหนึ่งทีแฮะ ไม่รู้ว่าสาวแบบเขาจะให้แบบพอจะจีบได้หรือเปล่าตามใจถ้าจีบติดเย็ดโอ้โห เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอจริงเปล่าจริงเปล่า จริงเปล่าเอ้ยดีทุกคนก็ใครแบบอยากตามวาร์ปนะก็ไป search กันเอาเองนะชื่ออะไรเนี่ย PANXX09 นะครับทุกคนก็อย่าลืม underscore เนี่ยก็ตามนี้นะครับทุกคนนี่ให้หัวใจให้หัวใจเฮ้ยลอง add เพื่อนดิน้องเขารับเพื่อนไหมอ่ะจริงอ่ะลองรับเพื่อนดิน้องน้องรับเพื่อนพี่ดิน้อง น้องรับเพื่อนพี่หน่อยครับน้องเฮ้ยทำไมผม add เพื่อนเขาไม่ได้วะ เฮ้ยเพื่อนผมเต็มเหรอบ้าเพื่อนในเกมผมมี30กว่าคนเองนะครับทุกคน แล้วก็พิมพ์ไปครับผม add ไม่ได้ พิมพ์ไปส่งไปเลยนะครับทุกคนเอ้ยรู้สึกว่าฉลุยอยู่นะอุ้ยหูคนมงเต็มเลย เฮ้ยนี่ไงทีเจเองครับรับเพื่อนแล้วโอ้ยแจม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  แล้วก็มุดมุดหน่อยมุดหน่อยมุดหน่อย หูมุงเต็มเลยอ่ะห้องนี้คือแบบมุงเต็มเลยอ่ะนี่ ป้างเขาให้เต็มตีนเนี่ยแอคโชว์ไปดิแอคโชว์ไปดิห้องนี้ตึงๆครับผมเฮ้ยแล้วก็เดี๋ยวเราพิมพ์ไปดิ เดี๋ยวไว้ทักไปนะ นี่เดี๋ยวไว้ทักไปนะ มีจงมีจีไหมถาม ทั้งที่รู้อยู่แล้วไม่รู้ว่าผมจะถามทำไมนะครับทุกคน แล้วก็พิมพ์ไปครับมีจงมี IG ไหม AK ด้วยโอ้โหไอ้นี่ตีหัวโตเฉยอ่ะมีจงมีจีไหมมีไอจง IG หรือเปล่า กดไปหนึ่งดอกครับนี่นะฮะขออนุญาตแปะ IG ก่อนละกันก่อนเราจะออกนะครับผมให้หัวใจแปะนี่มีแปะมาหน่อยแปะ G หน่อย แปะ IG หน่อยครับนี่จัดไปครับผมเฮ้ยห้องนี้น่ารักนะครับสาวน่ารักสาวน่ารักนะครับทุกคนแล้วก็ให้ดอกไม้ไปครับผม สวยงามบอกเลยห้องนี้ตึงๆฮะ เฟี้ยวบอกเลยคนมุงเต็มเลยห้องนี้รู้สึกว่าเป็นที่แบบโอเคทุกคนนั่นแหละ IG ก็ไป search กันเราเองนะครับผมให้หัวใจไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับเปลี่ยนห้องกันดีกว่าห้องนี้ก็ได้สาวมาแบบเจียมๆนะ 2009 ก็อายุ 15 ก็อันตรายอยู่นะไอพวกอายุ 17 18 ไม่ต้อง add ไปนะก็อันตรายอันตรายนะครับทุกคนโอเคก็ไปเดี๋ยวเรานะครับเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว เอาล่ะตอนนี้มาอยู่ในย่านคนชิลกันอีกครั้งนะครับห้องนี้สาวก็น้อยนะทุกคนน้อยน้อยน้อยเฮ้ยคนนี้ก็ได้อยู่นะแต่งตัวแบบนี้ก็น่ารักดีนะครับทุกคนชื่ออะไรครับเนี่ย สุพิญญานะครับผม 12Y เดี๋ยวมี IG นะเมื่อกี้แต่เขียน 12Y นี่ระแวงเลยนะครับนี่โอ้โห FBI ก็จ้องจะเล่นกูอย่างเดียวเลยโอ้โห พิมพ์ไปทุกคน แปะ IG หน่อยครับนี่ทั้งที่รู้อยู่แล้วก็ยังอยากให้เขาแปะ IG นะครับทุกคน ยังอยากให้เขาแปะ IG นะก็หลอนนะเหมือนหลอนนะผมว่าเหมือนหลอนนะ จริงเหมือนผมหลอนนะจริงนะทุกคน
Nope.
แหมเห็นอยู่แล้วนะว่ามี IG อยู่แล้วนะครับแต่เหมือนผมหลอนนะ อยากให้เขาแปะ IG ไง ก็ไป search เอาเองนะสุพิญญาเมื่อกี้เนี่ยสุพิญญา2555 12Y นะครับทุกคนบอกเลยก็ไอ้พวกที่แบบแก่ๆนะไม่ต้อง add น้องเขาไปนะครับทุกคนก็เดี๋ยวโดน FBI ไปเคาะประตูนะพวกมึงบอกเลยบันเทิงนะทุกคนห้องนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวสเปคเลยคนนี้โอ้โห อะไรเนี่ยผมเง่นบ่อยครับอ้าว <laughs> ย่อกูชอบเลยแบบนี้ทรงแบบนี้กูชอบเลยเฮ้ยทรงผมแบบนี้ชอบ สเต็กเลยนี่จัดไปครับผมสเต็กเลย <laughs> สเต็กเลย <laughs> กูชอบอะทรงผมหงอนไก่เนี่ย <laughs> ชอบหงอนไก่นะเฮ้ยพิมพ์เฮ้ยเราตามไปพิมพ์บอกกันดิชอบหงอนไก่นะพิมพ์ไปดิพิมพ์ชอบหงอนไก่ <laughs> กูชอบเลยชอบเลยเนี่ยชอบเลยเนี่ยทรงแบบนี้ชอบเลยเนี่ยโอ้โหแหม่ โมฮอปนะฮะทรงโมฮอปโอ้โหแจ่ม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 ยูแจ่มยู <laughs> นี่ให้หัวใจไปหนึ่งที <laughs> โอ้โห เหลือจะเชื่อครับทุกคนเฮ้ยตรงนี้มันแอคกันอยู่ว่า เฮ้ยเขายืนแอคกันว่า เฮ้ยแอคกันจัดแอคกันจัดพ่อหนุ่มหัวขาวพ่อหนุ่มใส่ไฮไลท์เย็ดแอคจัดแอคจัด อะไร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  อะไรอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยคนนี้เขามีไอจงไอจีหน้าไบโอไหมอ่ะไม่มีอ่ะ แล้วคือเขาอยู่ rank แบบ rank Grand ด้วยนะ อันดับ 5,900 อ่ะโคตรตึงอ่ะโคตรตึงอ่ะให้หัวใจไปหนึ่งทีนี่ ให้ดอกไม้ด้วยให้ดอกไม้นี่ให้ดอกไม้นะครับทุกคน แปลกดีเว้ยเฮ้ยแปลกดีเว้ยเฮ้ยอ่ะเรา
ปัง
ปักธงไปหนึ่งที <laughs> แปลกแปลกนะทุกคน
Nope.
นี่แอคเรายืนแอคหน่อยนะฮะเราแบบขออนุญาตห่างจากไอ้2-3หนุ่มเมื่อกี้นะขออนุญาตห่างหน่อยแล้วกันเอ้าด้านหลังสาวเข้าไปแล้วอ่ะทุกคน ห้องนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนก็น่าจะเป็นห้องสุดท้ายด้วยแหละนะครับผมไม่ค่อยมีสาวด้วยนะห้องนี้ก็มีสาวแต่เขาก็ไม่คุยกับผมมีสาวแต่เขาก็ไม่คุยกับผมเนี่ยสองคนเลยเนี่ย ไม่คุยเนี่ยสองคนงงเนี่ยทุกคนอุตส่าห์แบบไอเราก็แบบอุตส่าห์เข้าไปองไปอ่อยอะไรงี้นะ บางทีก็ท้อบางทีก็ท้อนะครับผม <laughs> ไอ้นนท์บอกคุกนะฮะน้องเขาบอกว่าอายุ14ไงอันนี้ก็บอกคุกนะฮะทุกคน <laughs> เฮ้ยแล้วก็พิมพ์ไปที่ผมเอาผมเอาผมเอานะฮะ ผมเอานะฮะจัดไปผมเอาผมเอาผมเอาใครไม่เอาผมเอานะฮะจัดไปครับผมใครไม่เอาผมเอานี่จัดไปตึงๆฮะให้ดอกไม้ไปหนึ่งที <laughs> ของแท้บอกเลย ไอเรื่องเสี่ยงๆเนี่ยกูชอบนะฮะไปทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็นะครับสำหรับคลิปหน้านะอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย